สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่พี่จ๋าฮานอยรวมทั้งสี่นอยเนาะงวดประจำวันที่ สิบสาม มีนาอ่ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะอ่าก่อนไปรับชมแนวทางตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ สิบสอง แล้วกันนะคะ ในวันที่ สิบสอง แอดให้เด่นที่ สี่ กับ สอง ไปนะคะ พี่พี่จะเด่นที่ สี่ กับ สอง ไป อ่ามาดูผลกันนะคะ ในรอบแรกเนาะเก้า สี่ สองนะคะพี่พี่จ๋าเด่นที่สี่มาเด่นที่สองมานะมาดูตารางกันนะคะสำหรับตารางของแอดนะคะเก้ามา สี่มาสองมานะคะอ่าสี่ สองมาตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะในตารางเรามาสามตัวนะคะส่วนล่างห้าศูนย์แอดหลุดไปนะคะในรอบพิเศษเก้า สอง สองอ่าสอง สองมานะคะพี่พี่จ๋าสอง สองมาส่วนล่างห้าสามเนาะห้าสาม สามห้ามาเข้าตารางนะคะห้าสามเข้าตารางล่างพิเศษ ในรอบปกตินะคะสี่ สี่ สองนะคะอ่ามาเด้งๆเลยนะคะส่วนล่างห้าหนึ่งแอดหลุดไปนะคะ อ่าในรอบ วี ไอ พี นะคะสามศูนย์หก ล่างศูนย์เก้านะคะดูเด่นที่เก้าเก้าศูนย์แอดยังไม่มีเลยพี่ๆจ๋าอันนี้ก็หลุดไปนะคะตัวที่แอดจับคู่มาเฉพาะอ่าในรอบเฉพาะกิจบนนะคะพิเศษบนแล้วก็ปกติบนเนาะอ่าห้าสามนั้นไปเข้าตารางนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะพี่ๆจ๋าแอดอาจจะไปไวหน่อยเนาะ วันที่สิบสามนะคะแอดให้ อ่า ตัวเด่นนะคะ อ่าก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนแล้วกันค่อยดูแนวทางนะคะแอดลืม คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ามาดูตัวเด่นกันนะคะสำหรับเด่นนะคะแอดให้เด่นที่ห้า หนึ่ง หก หกหรือเก้านะคะสอง เจ็ด แปดนะคะ สำหรับตัวเด่นแอดให้เด่นที่เจ็ดกับหนึ่ง เด่นที่เจ็ดกับหนึ่งมาดูกันสำหรับเจ็ดนะคะแอดก็จะมีเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปดนะคะ ส่วนเด่นที่หนึ่งนะคะแอดก็จะมีหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดนะคะเดี๋ยวรอแคปตอนท้ายเด้อพี่ๆจ๋าถ้าแอดพูดไวไปนะคะอ่าส่วนชุดกันนะคะกันที่หก หก หนึ่ง หก สอง หกเจ็ดอ่ะแอดลืมหกศูนย์อ่ะหกศูนย์ตบท้ายนะคะเผื่อมาแล้วมาอีกเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะเผื่อมีตัวที่อ่ะชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับเด่นที่เจ็ดนะคะเด่นที่เจ็ดแอดเน้นไปที่อ่า เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดแปดนะคะส่วนหนึ่งเนาะแอดเน้นไปที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สำหรับชุดกันแอดเน้นไปที่หกสองแล้วก็หกเจ็ดนะคะอ่าหกกับเก้าตัวเดียวกันก็อย่าลืมกลับหัวเด้อเก้าสองหรือ อ่าเก้าเจ็ด นะคะอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ